ก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมเป็น
เป็นคนแก่สติเรื่อเริงที่ขายของเฉ
Channel วันนี้ เออ เรามาอยู่กันในเกม เออ Stickman ไอกีก้าโง่ๆแล้วผมเจอในอันดับ มันติดอันดับอยู่ อืมนี่ไงไอ้ปืนโคตรโกงเลยผมเคยเล่นแล้วนะครับท่านผู้ชม เสียงดังไปไว้วะเบาก่อนในคลิปอาจจะเสียงดังไปหน่อย อืม อืม แล้วมาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับท่านผู้ชมนะดัดดัด อืมนี่ นี่ อือหืออย่างเท่ เอบวก มาว่าจะเอาเกมนี้มาอัดอยู่ อะไร เซเบอร์เซเบอร์ ฟันสิเอ้ย อืมนั่นแหละเออนั่นแหละฟันเออเออ อืมอืม อืมโอ้โหต่อยต่อยช้างน้อยมันไป มาเกอะ แล้วไงวะฮะแล้วไงวะแล้วไงวะแล้วไงวะเจอปืนไอ้นี่ไปหน่อยดิ โอ้ย เออเออยิงอัดเออเออยิงอัดท้อ มาครับ perfect finish ใส่ยับเลย เดี๋ยวผมจะใส่เพลงต่อจากนี้นะอ่าเพลงมา ผมว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม
While you and me repeat this bittersweet
เอ่อ คือตอนผมเล่นเนี่ยมันจะไม่มีเพลงนะแต่ตอนผมตัดต่อเนี่ยผมใส่เพลงให้
is suffocating. I'm waiting
ยุคคาบอยวะ
and always hesitating.
ยุคคา
Kryptonite desires set my heart afire.
บอยวะ ยุคคา บอย เก็บปืนนั้นได้ไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวมัน
Heart on fire.
ได้เลย
Set my heart afire.
เออแมน มาดิมาดิ ลูกซองวะมาดิมาดิ มานี่หืมหืมหืม หืม มาดิหืมหืม นี่ไงเอบวก นี่มันอาจารย์ชัดๆ อืมอืม อะไรใช้กันมือเปล่าเออ เฮ้ยปืนเลเซอร์ ไม่ทันแล้วล่ะ อือหือเงียบไงขอไปว่าผมพูดไม่ค่อยเก่งก็ได้
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still.
แต่เติมเก่งนะฮะ โอ้ my god
Don't stop that thrill. My bones crave
ว่าไปงั้น
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ โอ้ เต็มเต็มเลย
skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
โอ้ my god อู้ เลดฮอก เลดฮอกผลักมันไป
Nightmares creep
เออ กระเด็น
while you and me repeat. This bittersweet heat
เออ
is suffocating. I'm waiting
เมื่อกี้ มันทำอะไรวะ
and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
มันดมช้าง น้อยผมตอนเมื่อกี้เมื่อกี้ เอ้ยเอ๊ะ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 อืมอืมอืมเตะ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เตะโดนอืมจะบ้าเหรอว่ามีลูกปืนนี่นะมาดิเอ้ยเตะไม่โดน มันจะควบคุมเองนะผมไม่ได้ควบคุมเลย เตะ อืม แล้วมันจะถอยไปไหนอะ เตะ ทำไมมันมีแต่ท่าเตะ perfect มีควบคุม อืม เออได้แล้ว เออ เอาเอาดิ้นดิ้นรนต่อยหน้าเขาให้นะ
To the start of intoxicating
เอ้ย ไม่ให้เอาปืนลูกซอง ไม่
these soft words whispered in the dark, set my heart
อืม มันเดินให้เองเหรอ เดินให้ เองเหรออ๋อ จะเล็งยิงอัดท้องเหรอ ไม่ไง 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 นี่ไง จะว่าไปผมไม่สังเกตคนข้างหลังเลยนะ background เนี่ย เดี๋ยวผมสังเกตแล้ว โอ้น้ำมันน้ำมัน พิงกี้โอ้ อืม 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 เดี๋ยวเมื่อกี้มันกินช้างน้อยของใครวะน่ะ ไม่ยก อืม ฮึบ เออ เลื่อยขนาดนั้น อืม โดนชนศอกไปดิ อึบโอ้ ฮึบ โอ้ได้ค้อนทอมอ่ะทอเหรอทอเหรอ ทอเหรอ ทอเหรอเตะ เตะ อืมอืม อือหือเอ ไงก็โจรสลัด อ่ะ ผมปิดโฆษณาไว้ไม่ได้ปิดหรอกปิดเน็ตแทน อะไรเหรออะไรเหรอ ต่อยล่วงเลย ต่อย perfect โคตร perfect เลย แย่งรอดเท่ โอ้ my god เยี่ยมคลิปนี้สั้นมากเลยแน่เลย อืมอืมอัดถึงสิบนาทีแล้วกัน อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง ต่อยมัน ไม่ไงไม่ไงไม่ไงมันเด็กถ้าถ้าเด็กๆก็เล่นได้ เล่นได้ที่ไหนล่ะเลือดสาดขนาดนี้เออมา เออ อืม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 ผมว่าจะอัด Roblox ในโทรศัพท์อยู่อะ แต่มันเล่นยากไปหน่อยอะหา map อะไรก็ไม่ได้ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ต่อยหน้าไม้เลย ไม่ไง ไม่ นี่ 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 โอ้ยอือหือโอ้โห หัวไม่ขาดแล้วน่ะ โอ้ ต้องไปหยิบอาวุธ ลุก โอ้ โอ้โห ลอย โดน มันยิงเฮ้ยได้ไงวะน่ะ อืม อืมอืมไก่น้อย โดน ไม่ต้องใช้อาวุธก็ชนะแล้วอ่ะ อืมแค่นี้เองอ่ะ ได้แค่นี้เองอ่ะฮะทำได้แค่นี้เองอ่ะ ฮะ ไอ้บอสเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมัน หายไปนั่นมันหายไปใช่ใช่ใช่บอสบอส ตัวหลังนั่นหายไปจะได้ว่าไอ้นี่บอสมันมันกากมากเลยครับท่านผู้ชม ทุบให้ดิ perfect วันนี้เพอ มันมีชุดเกราะทำไมมันไม่กันได้วะ เตะปิวเลย ผมหาวิธีก่อน โอ้ยโอ้ยโดนแทงตูด โอ้ย โอ้ย ต้องพลิก หาวิธีก่อนหาช่องโหว่ก่อนนะ หาช่อง
お前はもう死んでいる。何？
หาช่องโหว่ โอ้ ปิวเลย โอ้ ออก อือหือ จะว่าไปก็สิบนาทีแล้วนี่หว่าแต่เล่นถึงบอสแล้วกันนะ อืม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  อืมอืม ซ่านักเราอ่ะ ปีนรถเฮ้ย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  ตายก่อนหยิบอาวุธกันดิ อ่าชิด อ่าแค่นี้กันพอละละกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เกม Stickman ไอ้พวกนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยครับผม แล้ววันนี้บ๊ายบาย จ้า